สวัสดีครับ วันนี้ก็ 37 วันแล้ว เรามาเก็บไข่กันดีกว่าครับ ดูก่อนว่าวันนี้จะได้เท่าไหร่ โอเคครับ มาเก็บกันเลยเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แป๊บหนึ่งนะ เก้าแล้ว 10 11 12 13 14 14 แล้ว 15 16 17 17 แล้วครับ 17 ฟอง โอเค ถอยให้แล้ว ถอยให้แล้ว เอาเข้าไปกิน 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 27 แล้วครับ แป๊บนึง ขอไปหน่อย 27 แล้วครับ 28 29 30 30 แล้ว แป๊บหนึ่งนะ หาทางไปก่อน 30 แล้วนะครับ 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 53 แล้วครับ 54 55 56 57 58 59 60 61 62 62 แล้ว 63 63 แล้ว 64 65 66 66 67 68 69 69 แล้วครับ 70 71 72 73 74 74 75 อยู่นี่ฟองหนึ่ง อยู่ข้างล่างฟองหนึ่ง เฮ้ย อย่าเหยียบ 76 77 78 79 หมดหรือยังเอ่ย 79 วันนี้น่าจะได้ 79 ฟองครับผม โอเคครับ ไว้พบกันใหม่พรุ่งนี้ครับผม วันนี้ได้ 79 ฟองครับผม